ริมหน้าผานะครับ ด้านหลังวิหาร ครับด้านขวาของเราเนี่ยก็เป็น นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ อันนี้จะมองเห็นชัดมากเลย ครับ ด้านล่างก็เป็น พื้นที่ เกษตรกรรม ของชาวบ้าน เนี่ยมองเห็นนิคมอุตสาหกรรมทั้งนิคมเลย ครับตอนนี้เห็นเหมือนกับ ตรงนี้อะไรครับนกเหยี่ยว นกเหยี่ยวอะ มองเห็นไหมครับ เนี่ยบินอยู่นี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 ่ เนี่ยครับนกอะไรครับ มันนกเหยี่ยว มันบินคู่กันอยู่ครับ เนี่ย เดี๋ยวใกล้อีกนิดนึง ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมองเห็นชัดมากเลย นะครับ แถวนี้คงไม่มีอินทรีนะครับแต่ว่าตัวใหญ่มาก น่าจะเป็นนกเหยี่ยวครับ มองเห็นไหม มาใกล้ละ อ่า ครับเดี๋ยวลองตามไป ตามไปดู โอเค มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็มาใกล้เรามากเลย แต่ว่า นี่นะ มองไม่เห็นละ อ่านี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมลองดูที่ขยายอีกได้ไหม โอเคขยายได้นะครับ ไปไหนละมองไม่เห็นละอ่าโน่นโน่นอยู่โน่น มันก็จะมอง ไม่ชัดเท่าไหร่ ครับเนี่ยบินสูงไปละ โอเคนะครับ